สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้พาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็พาเดินช้อปปิ้ง
เรียบร้อย
ค่ะ ผัดกุ้งดอกผักบรอกโคลีอ่าใส่น้ำเยอะๆฝรั่งชอบราดข้าว นั่นน่ะน้องณลินนั่งกินอาหาร ก่อนจะออกไปช้อปปิ้งค่ะปะไปกันเลยค่ะ
That's it?
ระหว่างสองพ่อลูกเล่นเกม
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. You better not do. It's gonna be useless. It's gonna be useless.
มามาค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงพัดลมดังวี่วี่เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอาหารไทยก็จะเปิดพัดลมประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าผัดนี่ค่ะ ผัดพริกกระเทียมนี่อื้อกินนี่จามฟิตจามฟิตจามฟิตเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเราไม่เปิดพัดลมเนาะก็จะผัดกุ้งดอกผักบรอกโคลีให้ฝรั่งกินนะคะ วันนี้ อาหารเย็นง่ายๆปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะ เด้อมักเค็มมักหวานมักเปรี้ยวก็ เติมไปค่ะแม่บ้านก็จะผัดกุ้งผักดอก เนี่ยค่ะผัดกุ้งดอกผักบรอกโคลีเนี่ยค่ะ ให้ พ่อบ้านและน้องนักลิ้นกินเผ็ดๆแบบนี้อ๋อฝรั่งชอบค่ะ พออาหาร ไทยทีไรล่ะเฮ้อข้าวหมดจานจ้ะ เอากุ้งลงไปผัดเลยจ้า วันนี้แม่บ้านสไลด์ตัวกุ้งนะคะ กุ้งเป็นตัวใหญ่เกินแม่บ้านเลยสไลด์ค่ะ เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่ซอส หอยนางรมใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านขอ ปรุงรสก่อนค่ะ ปรุงรสกันนี่แหละค่ะ เครื่องปรุงรสก็อยู่นี่แหละค่ะเนี่ย ก็จะมีอ่า น้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้ำตาล เดี๋ยวแม่บ้านขอใส่อันละครึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ใส่เค็มค่ะ แม่บ้านปรุงรสเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผักแม่บ้านลวกไว้เรียบร้อยนะคะ จะได้ผัดแบบ
Why we got another one of those? I think so.
Just the card.
I don't know.
แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ยากค่ะอาหารไทยเฮา
Is it just
เรียบร้อยค่ะ ผัดกุ้งดอกผักบรอกโคลีอ่าใส่น้ำเยอะๆฝรั่งชอบราดข้าวค่ะฝรั่งน้อยชอบเอาน้ำราดข้าวนะคะ เสิร์ฟก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ อาหารจานเดียว อาหารจานด่วน จานเดียวจานด่วนจริงๆ น้ำเยอะๆราดข้าวว่าสันโอ้ยฝรั่งก็ได้เนาะณลินชอบนะคะคนนะ
It's not yours, don't lick it.
นี่ค่ะ ราดข้าวง่ายๆ ประมาณนี้ณลินชอบค่ะ วันนี้ณลินมีการบ้านตรงหน้าคอมค่ะ กินอยู่หน้าคอมค่ะอ่า stop cookie this you sister wash your hand stop cookie อ่า เผ็ดเผ็ดนี่ณลินชอบมากค่ะณลินชอบกินเผ็ดไรฮันนี่ you love spicy พอพา stop Starbucks กลับมาบ้านกินผัดกุ้งดอกบรอกโคลีเผ็ดเผ็ดโอ้ยบรรยากาศนอกบ้านก็หนาวหนาว อาหารในตู้เย็นก็หมดหมด ก็ต้องเลยออกไปช้อปปิ้งกันค่ะ Like Daddy
Mm-hmm.
นั่นน่ะน้องมา ดูน้ำแข็ง ดูหิมะ ถึงที่ชอบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอะโวคาโดขึ้นมาอยู่นี่เนาะนี่ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวช็อปก่อนนะคะนะดูดูหนวดหมึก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 เดี๋ยวแม่บ้านต้องเอาแล้วค่ะ
I couldn't. I tried to.
ขายอีปู
I tried.
บ้านจะซื้อกรีกโยเกิร์ตนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่แม่บ้านชอบกินค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแม่บ้านก็จับก่อนดูดูค่ะ เจอกันที่บ้านนะ
Heard had a snake. I don't know.
เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งคริสต์มาสเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปไหนมาไหนสองข้างทางก็จะเห็นประดับฟงประดับไฟอย่างสวยงามเลยทีเดียวสองข้างทางค่ะเพื่อนๆค่ะ คริสต์มาสแล้วอยู่วันที่ยี่สิบห้านี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ดูต้นคริสต์มาสตามถนนหนทางค่ะ แต่ละต้นนี่ดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมคือเก่าค่ะ ไปเจอกันที่บ้านเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็ช้อปปิ้งได้ของมาหลายพอสมควรค่ะ <laughs> หลายพอสมควรว่าซั่นเนาะโอ้ย งามบ่งามบ่ต้นคริสต์มาสข้างทางเมืองนิวแฟร์ฟิลด์ที่แม่บ้านอยู่ค่ะ ดูอ่าฮะสวยงามเลยทีเดียว วันที่แม่บ้านพามาดูขบวนพาเหรดนี่แหละค่ะ ก็จุดนี้แหละค่ะ เมืองโนแฟร์ฟิลด์นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ อ่ะ ได้มาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะ นี่ก็คือบ้านเพื่อนบ้านก็เปิดไฟคือกันค่ะ ส่วนทางนี่นี่หน้าบ้านแม่บ้านก็เปิดไฟนิดๆหน่อยๆค่ะ ปีนี้บ่ได้จัดอะไรมากมายประดับพอเป็นพิธีรีตองค่ะ ถึงบ้านแล้วอะมาดูของที่แม่บ้านได้มากันเลยค่ะ
ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาของเข้าบ้านก่อนค่ะ ดูแม่บ้านได้มาในถุงนี่ก็เป็น พวกแช่แข็งนะคะนะ มีกุ้ง ขนมปัง โอ้ยนานาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านเปิดให้ดูค่ะ ก่อนอื่นก็เอาน้องหมาออกมาทำธุระก่อนค่ะ ก่อนเอาของเข้าบ้านค่ะ น้องหมาต้องการเข้าห้องน้ำ บรรยากาศหนาวหนาว ประมาณทยอยเอาของเขาในบ้านยังทันเรียบร้อยเลย โอ้ย เอาน้องหมาเขาไปออก น้ำของยังเต็มท้ายรถอยู่
Daddy home and happy? Yeah, happy happy ประมาณเอาของใส่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะประมาณเก็บของเข้าตู้เย็น โอ้ happy โอ้ยเออ
กรีกโยเกิร์ตที่แม่บ้านได้มากับมามาประมาณนะสี่โลนะคะเพื่อนๆค่ะ พีชสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เชอร์รี่ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นขวดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขวด เนี่ยประมาณนี้ หนึ่งร้อยแคลอรี่ เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นเก็บก่อนค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะของที่ได้มานะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ
นี่นะคะ
ก็ได้เนี่ยค่ะ เฟรนช์ฟราย ไก่ ปีกไก่ กุ้ง ชีส ซอสซิส ข้าวโพดคั่ว ป๊อปคอร์น กินนี่ภาพ เนื้อหมู coffee cream นั่งกินโดนัทวันนี้ โอ้ย แล้วก็ได้ maple syrup มาใส่อ่าวาฟเฟิลให้น้องณลิน อ่า นี่เลยค่ะ บ้านน้ำมาลองนะคะ อันนั้นส่วนณลิน แล้วก็ได้กรีกโยเกิร์ตค่ะ กรีกโยเกิร์ตของแม่บ้านอาหารเช้า แล้วก็ได้นี่ค่ะ พุนมา อาหารดอก อาหารหมา ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาของเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ